สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วรายการมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม รายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้ คลิปนี้จะพาพี่น้องไปยัง พระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม ไปเบิงธรรมชาติ ไปเบิงสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพบูชาของชาวด่านซ้ายชาวจังหวัดเลยครับผม นั่นคือพระธาตุศรีสองรักครับผม เริ่มตั้งแต่บรรยากาศนะครับ เริ่มตั้งแต่บรรยากาศการเดินขึ้นนะครับ ขั้นบันไดแต่ละขั้นนะครับ ครับพี่น้องผม เข้ามาสู่บริเวณที่จะขึ้นที่ พระธาตุศรีสองรักครับ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ เป็นการก่อสร้างตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งกรุงศรีสัตนาคณหตหรือที่ฮู้จักกันดีก็คือกรุงเวียงจันทน์ครับผมไปถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ทางขึ้นนะครับ ให้ถอดรองเท้านะครับ ให้ถอดรองเท้า เข้าสู่สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือ นะครับ เป็นประตูชัย ประตูโขง ประตูชัยก่อนที่จะเข้าสู่ภายใน พระธาตุศรีสองรักครับ ก่อนเข้าประตูกรุณาถอดหมวกถอดรองเท้า ขอความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากตลอดเวลาเว้นระยะห่าง ไม่เอามือสัมผัสใบหน้าโดยไม่ล้างมือก่อนครับอ่ะ กับปฏิบัติตาม เข้ามาแล้วก็เป็น พระวิหาร หรือว่าพระอุโบสถนะครับนี่ พระอุโบสถ วัด นะครับก็มีเจดีย์นะครับ พี่น้องมาตาม มาครับเรา ชมบรรยากาศ ภายในวัด ก็มีนักท่องเที่ยว เขามา ทำบุญนะครับบ้างประปราย นะครับมาประปรายครับ เขามาประปราย นี่คือคำบูชา พระธาตุศรีสองรักครับ พระธาตุศรีสองรักอ่ะ มาเบิ่งภายในบรรยากาศนะครับ พระธาตุศรีสองรัก นี่ครับพระธาตุศรีสองรัก เบิ่งรอบ ก็ที่มีกำแพงรอบฐาน ของ เจดีย์ครับ รอบฐานของเจดีย์ ศรีสองรัก ไอ พระเจ้าชัยเศรษฐาธิราชแห่งกรุงศรีรัตนคณหด หรือว่ากรุงเวียงจันทน์นะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีงามให้เป็นปึกแผ่น อันเหนียวแน่นจึงมีการ ลงนามเป็นสักขีพยานและได้สร้างพระธาตุศรีสองรัก นะครับขึ้นเป็น สักขีพยานเป็นหลักฐานของการทำความดีนะครับ ฉะนั้นคำว่าศรีก็หมายความว่าระหว่างกรุงศรี รัตนคณหดกับกรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ก็เป็นคำว่าสร้างสัมพันธไมตรีก็คือสร้างความรักความเข้าใจความสามัคคีระหว่างสองเมืองจึงมีที่มาของคำว่าพระธาตุศรีสองรักนะครับธาตุศรีสองรักนับจากฐานขึ้นไป กับประมาณ32เมตรนะครับความกว้างประมาณ8เมตรนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศ โดยรอบนะครับของ เจดีย์นะครับเจดีย์ศรีสองรักนะครับ เจดีย์ศรีสองรักครับอันนี้ก็คือพระวิหารหรือว่าพระอุโบสถสร้างขึ้นพร้อมกันครับ นะครับโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกของอำเภอด่านซ้ายนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ความสูงก็ประมาณ32เมตรครับ เชิญนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ ต้องการมาเที่ยวที่จังหวัดเลย นมัสการสักการะพระธาตุศรีสองรักนะครับต่างๆนะครับรายการมหายศพาเที่ยวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ นะครับพาไปเที่ยว ขึ้นเขา ขึ้นเหนือล่องใต้ อันนี้ก็ผ้าเขาวัดครับมหายศผ้าเขาวัดครับพี่น้องผมนะครับ อันนี้คือประตูทางเข้า ทางทิศตะวันตกครับผมทางทิศตะวันตกครับ อันนี้ก็ประตูชัยประตูก่อนที่จะเข้าสู่พระธาตุศรีสองรักครับ เป็นอีกประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้ครับ ที่มา ของพระธาตุศรีสองรักนะครับ นี่ป้ายทางขึ้นทางทิศตะวันตกนะครับ พระธาตุศรีสองรักนะครับอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยสร้างขึ้นเมื่อปี 2000 พุทธศักราช 2103 ปี โอ้ถือว่ายาวนานครับ 2,103 ปีถึง 2,106 ครับ 2,100 นะครับในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา และก็รัชสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งกรุงศรีรัตนาคณหดหรือว่าเวียงจันทร์ครับผมหาก นะครับเรื่องของนะครับผู้รู้ ที่รู้ชัดเจนนะครับกะ ฝากนะครับฝากติชมฝากให้ข้อคิดแสดงความคิดเห็น นะได้นะครับในการนำเสนอก็เป็นการนำเสนอสาระบันเทิง สาระดีๆนะครับต้องการตั้งใจที่จะนำเสนอเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดพี่น้องได้มาทำบุญนำกันครับ มาทำบุญนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบ ลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube มหายศพาเที่ยวนี้ด้วยครับพี่น้อง นะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ